สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาทำเมนู ผัดกระเพราไก่นะครับผม วัตถุดิบของเราก็จะมีไก่บ้านนะครับ นี่คือไก่บ้านนะครับ ซื้อมาครึ่งตัวครับ แล้วก็สับเป็นชิ้นๆอย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ใบกระเพราสวนครับกระเพราแดงเรานี่แหละครับ กระเพรานี้จะหอมมากเลยนะครับ แล้วก็มีความเผ็ดร้อนเยอะนะครับผม แล้วก็ส่วนเครื่องปรุงนะครับ เครื่องปรุงก็จะมีน้ำมันพืชนะครับ ซอสฝาเขียวนะครับ แล้วก็น้ำมันหอยนะครับ ซีอิ๊วขาวนะครับผม แล้วก็น้ำตาลนะครับ แล้วก็ผงปรุงรส แล้วก็รสดีครับ แล้วก็ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือพริกแกงครับ จะโขลกเองก็ได้นะครับ หรือสำเร็จแบบนี้เลยก็ได้ครับ เดี๋ยวเราจะมาดูขั้นตอนและวิธีการผัดกันนะครับผม ตั้งหม้อกระทะนะครับ แล้วก็ใส่น้ำมันครับ น้ำมันร้อนแล้วก็ใส่พริกแกงลงไปเลยครับ พอใส่พริกแกงแล้วเราก็ผัดนะครับ ผัดให้พริกแกงออกสีเหลืองๆนิดนึงนะครับ นี่ผมจะผัดด้วยเตาถ่านนะครับ เพื่อนจะผัดด้วยเตาแก๊สก็ได้นะครับผม พอพริกแกงเหลืองได้ที่แล้วก็ใส่ไก่เลยครับเพื่อนๆสามารถทำตามได้เลยนะครับผม จะเป็นไก่บ้านหรือไก่เนื้อก็ได้เหมือนกันนะครับผม จากนั้นก็ผัดไปเรื่อยๆนะครับ ให้ไก่เราสุกนะครับผม นี่ไก่ก็เริ่มจะสุกแล้วนะครับผม พยายามคั่วบ่อยๆนะครับผม น้ำจะออกมานะครับ เวลาเราผัดก็จะมีน้ำออกมาจากเนื้อไก่ เราไม่ต้องเติมน้ำนะครับ คือตอนแรกเวลาผัด มันจะแห้งๆหน่อย แต่พอผ่านไปพักหนึ่งก็จะมีน้ำออกมานะครับ เดี๋ยวเรารอไก่สุกได้ที่แล้วก็จะปรุงนะครับผม ช่วงนี้ก็รอไปก่อนครับ เริ่มได้ที่แล้วครับตอนนี้ หอมมากเลยครับ ไก่เริ่มนุ่มแล้วครับ เนื้อจะเด้งดึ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 งเลยตอนนี้ ใกล้จะได้ปรุงแล้วครับ ถ้าไก่เหนียวก็จะได้ผัดแบบนานๆหน่อยนะครับ อาจจะปิดเอาฝาหม้อมาปิดไว้ก่อนก็ได้นะครับ แต่ถ้าไก่ไม่เหนียวเท่าไหร่ก็ผัดแป๊บเดียวก็สุกแล้วครับ เข้าสู่ขั้นตอนการปรุงครับ อันดับแรกก็น้ำมันหอยครับผม ต่อไปก็ซอสฝาเขียวครับ จากนั้นก็ ซีอิ๊วขาวครับผม แล้วก็น้ำตาลครับ แล้วก็ตามด้วยรสดีครับผม แล้วก็ผัดให้เข้ากันนะครับผม นี่กลิ่นหอมมากเลยครับ เหลืองน่ารับประทานครับ ก็เติมน้ำ น้ำเปล่านิดนึงนะครับผม เผื่อตักราดข้าวนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบแบบน้ำเยอะก็ ไม่ต้องเติมก็ได้ครับ อ๋อแล้วก็ถ้าใครจะใส่ผงปรุงรสเพิ่มก็ได้นะครับ ถ้าสมมุติใครไม่กินผงชูรสก็ไม่ใส่ก็ได้นะครับ จากนั้นขั้นตอนสุดท้ายครับ ใส่ใบกระเพราครับผม นี่ครับ ใบกระเพราสวนของเราครับ เก็บมา สดๆร้อนๆเลยครับ กระเพราแดงนะครับ ถ้าไม่มีกระเพราแดงก็ใส่กระเพราธรรมดาทั่วไปก็ได้นะครับ ที่ใส่กระเพราแดงก็คือจะได้ความเผ็ดร้อนมากขึ้น นี่ครับ แค่นี้ก็เสร็จสิ้นแล้วครับ เดี๋ยวจะจัดใส่จานกันครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ผัดเผ็ดไก่บ้านครับ นี่ครับ ร้อนๆเลยครับตอนนี้ แล้วก็มีน้ำเล็กน้อยครับ กินกับข้าวสวยอร่อยแน่นอนครับ เพื่อนๆลองเอาไปทำตามได้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจครับ สำหรับวันนี้ไปแล้วครับผม ขอบคุณครับ